ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel YouTube ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ และวันนี้ค่ะเราอยู่กันในเกม RagnarokXnextgeneration เช่นเคยค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับช่วงเวลาของการรอคอย patch จูโน่เนาะซึ่งตอนนี้เนี่ย patch จูโน่เนี่ยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่ากิจกรรมที่เข้ามากับ patch จูโน่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ต่างๆนะเยอะมากค่ะ patch นี้เยอะแบบเยอะที่สุดเลย ฉะนั้นนะคะคลิปนี้นะคะเบิ้มจะมาบอกกิจกรรมอีเวนต์อัปเดตที่มาพร้อมกับ patch จูโน่ทั้งหมดนะคะ
ก่อนรับชมคลิปนะคะ เบิ้มมี Cloud Phone มานำเสนอค่ะ UG Phone Cloud Phone ที่กำลังมาแรงและราคาถูกมาก ใช้งานง่ายสุดๆเลยค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้กำลังจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ ส่วนความคมชัดของจอไม่ต้องพูดถึงเลย ตรงนี้ภาพคมชัดเหมือนเราเล่นใน อีมูเลยทีเดียวนะคะ ปรับความคมชัดสูงสุดได้ถึง 1,440 พิกเซลเลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับผู้ใช้ใหม่รับเพชรฟรีไปเลย 250 เพชร และสำหรับพ่อจ๋าแม่จ๋าของนุ้งเบิ้มนะคะ เพียงแค่ใส่โค้ดหรือรหัสเชิญใบหม่อนตัวพิมพ์เล็กเท่านั้นนะคะ ตอนลงทะเบียนก็จะได้รับเพชรไปฟรีๆเลยอีก 588 เพชรค่ะ โดยเพชรที่ว่านี้นะคะ สามารถนำมาเป็นส่วนลดในการสมัคร Cloud Phone ได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ 250 เพชรเท่ากับ 1 USD นะคะ ฉะนั้นนะคะสำหรับพ่อจ๋าแม่จ๋าของนุ้งเบิ้มคุ้มมากแน่นอนนะคะ อย่าลืมค่ะ ใครที่ต้องการเปิดบอทตัวละครนะคะ ต้องลองค่ะ แล้วคุณจะติดใจ
อยากจะเติมเกมมือถือที่ทั้งถูกและปลอดภัยกันไหมคะ วันนี้นุงเบิ้มมีร้านรับเติมเกมมานำเสนอ เรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพ รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวก รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย 100% No Refund แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะหนีไปเล่นเกมไหนเรือจีโร่จะตามไปเติมให้ทุกเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ จะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมกันทุกคนเลย มาเริ่มกันที่ตัว Collection Pack ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแพ็คช่วยเหลือพัฒนาเนาะ ก็จะมีมาทั้งหมด 3 แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกนะคะจะเป็นแพ็คเลือกอัปเกรดนะคะ 199 บาทจะได้ทั้งหมด 5 แพ็ค 5 กล่องด้วยกันเนาะ ส่วนอันที่ 2 ค่ะจะเป็นแพ็คเลือก refine ขั้นสูงเนาะ 499 บาทนะคะ ก็จะได้แพ็คเลือก refine ทั้งหมด 2 แพ็คด้วยกันนะคะ ถัดมาค่ะแพ็คการ์ดนะคะ The Floating Wonder ค่ะ ตัวนี้ราคา 3,990 บาทนะคะ เปิดแล้วจะสุ่มได้รับไอเทม1อย่างจากต่อไปนี้นะคะ ก็สามารถกดแว่นขยายเข้ามาดูได้เนาะ จะเป็นแพ็คเลือกการ์ดบอสจากเมืองจูโน่นะคะ แล้วก็แพ็คเลือกการ์ด monster นะคะ จากเมืองจูโน่เนาะ และแพ็คเลือกการ์ดบอสจากอัมเบล่าค่ะ และแพ็คเลือกการ์ดมอนจากอัมเบล่าเช่นกัน ตัวนี้นะคะก็จะมี Cat Hand Coin Service มาด้วยนะคะ จะเป็นเหรียญแมวที่เอาไว้ไปสุ่มการ์ดนะคะ หรือว่าจะเอาไปอัพดาวการ์ดก็ได้นะคะ ก็สำหรับคนที่จะอัพดาวการ์ดด้วยเนาะคะ มี plan จะอัพดาวการ์ดด้วยเนี่ย ซื้อแพ็คนี้เบิ้มว่าก็ไม่แย่นะคะ เพราะว่า ตัวนี้มันได้เหรียญ Cat Hand Coin มาด้วยนะคะ 2,000 เหรียญ ถ้าเรายังสุ่มดวงไม่ดีเลยไม่ดีเลยจริงๆเนี่ย เบิ่มว่าถ้าได้ตัวแพ็คเลือกการ์ด monster จากเมืองอัมบาร่าเนี่ยน่าจะดวงไม่ดีสุดๆแหละ แต่ว่าแพ็คเลือกการ์ด monster นะคะจากเมืองจูโน่เนี่ยก็ยังถือว่าโอเคอยู่เนาะ เพราะว่านะคะการ์ดจาก monster ในเมืองจูโน่เนี่ยก็ยังมีราคาที่แรงอยู่แต่ว่าก็ต้องเช็คดูดีๆนิดนึงนะคะ การ์ดมันไม่ได้มาให้เลือกได้ครบทุกตัวนะคะ ก็จะมีในส่วนของการ์ดขนาด 25% ที่ไม่ตามมาด้วยนะ ที่เบิ่มเห็นแวบๆนะคะ ส่วนอีกใบที่หายไปเนี่ยไม่มั่นใจว่าเป็นตัวอะไรนะคะ เพราะว่าใน patch จูโน่เนี่ยค่ะ จะมี monster อยู่ทั้งหมด 22 ตัวด้วยกันนะ monster ใหม่แต่ว่าในแพ็คเลือกการ์ดจากเมืองจูโน่เนี่ยนะคะ จะมีมาให้แค่ 20 ตัว อีก 2 ตัวที่หายไปลองมาหากันค่ะว่าเป็นตัวอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับแพ็คช่วยเหลือพัฒนานะคะ แล้วถ้าเป็นราคาซื้อร่วมล่ะราคาซื้อร่วมนะคะของแพ็ค Refine เนี่ยจะอยู่ที่ 1,290 บาทนะคะ จะได้ตัวแพ็ค Refine เนี่ย6แพ็คด้วยกันเนาะส่วนตัวแพ็คอัปเกรดนะคะ 829 บาทนะคะ จะได้แพ็คอัปเกรดเนี่ยไปถึง 25 แพ็คเลย ซึ่งก็คุ้มมากเลยนะคะ ได้เยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อกับเรือจีโร่นะคะ ราคาของแพ็คช่วยเหลือพัฒนาแบบ bundle นะคะ แพ็คอัปเกรดเนี่ยจะอยู่ที่ 690 บาทเท่านั้นนะคะ และแพ็ค Refine เนี่ยจะอยู่ที่ 1,070 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาถูกลงเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวแพ็คสุ่มเลือกการ์ดจากเมืองจูโน่และอัมบาร่าเนี่ยจะอยู่ที่ 2,950 บาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนตัวแพ็คการ์ด The Floating Wonder นะคะ จะมีราคาอยู่ที่เพียงแค่ 2,950 บาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจนุ้งเบิ้มเกมเหม่อด้วยนะคะ ถัดมาที่เข้ามานะคะ จะเป็นในส่วนของการอำนวยความสะดวกอย่างที่เราทราบกันนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว Quest Mission Board นะคะ ที่สามารถส่งลอยได้แบบนี้เลย ปุ๊บทำเสร็จที่ไหนก็ไปส่งที่นั่น และสิ่งที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งของตัว Quest Board แบบลอยนี้ก็คือนะคะ เมื่อเราส่ง Quest เสร็จไปแล้วนะคะ ตัวเกมเนี่ยจะคลิกเลือกอันถัดไปให้auto เลย เราสามารถใช้ Fly Wing แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไปถึงจุดหมายต่อไปได้เลยนะคะ พอตีมอนเสร็จนะ เราก็จะสามารถส่ง quest ตรงนั้นได้เลย แล้วตัวระบบเกมนะคะ ก็จะพาเราไป quest ถัดไปแบบ auto เลยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย ก็ต้องขอปรบมือชมเชยเกมด้วยนะคะทำให้การเดิน quest เนี่ย เดิน quest mission board รายวันนะคะ ของเราเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ส่วนอันถัดมาที่อัปเดตมาให้และน่าปรบมือให้อีกมากๆ เช่นกันนะคะ ก็คือตัวของ Coc Mission ค่ะ ตัว Coc Mission เนี่ยนะคะ จะสามารถเนาะยืนซื้อของตรงนี้ได้เลยจากเดิมทีที่ถ้าสมมติเราส่ง Coc เนาะแล้วเราไม่มีวัสดุนะคะ ตัวนี้เราจะต้องเดินไปที่ NPC แต่ละเมือง ซึ่งบางคนเนาะในบางเลเวลนะคะ มันจะคาบเกี่ยวอยู่ 2 เมืองถึง 3 เมืองด้วยกันเลยนะ คิดภาพว่าถ้าเราต้องส่ง COC อ่ะออเดอร์แรกนะคะ เราต้องไปซื้อของที่ NPC Juno ออเดอร์ที่ 2 ต้องไปซื้อของที่ NPC Umbra หรือ NPC Komodo โอ้โหเราตายแน่ ๆ เลยค่ะ ฉะนั้นนะคะ ตัวนี้จะมาตอบโจทย์แล้วก็ช่วยเหลือผู้เล่นเป็นอย่างมากเลยเนาะ พอเวลาเราจะทำ COC เนี่ยนะคะ เราสามารถมากดซื้อเลยจากตรงนี้ได้เลย ในตัววัสดุที่เราไม่มีนะคะ แบบนี้ค่ะ และกดส่งมอบได้เลยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยอำนวยความสะดวกให้ผู้เล่นเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เบิ้มอยากปรบมือให้เลยนะคะ ซึ่งใน COC อัปเดตครั้งนี้นะคะ ก็จะมีการปรับเพิ่มของรางวัลของ COC มาให้ด้วย อันนี้ก็น่ารักมาก ๆ เช่นกันค่ะ จากเดิมทีนะที่เราจะได้ตัวของรางวัลจาก COC Mission เนี่ย แต่ละ Mission นะคะ ก็จะได้เหรียญเนาะ เหรียญที่เป็นของรางวัลเนี่ย1เหรียญนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีการปรับระบบการคำนวณมาใหม่เนาะ ถัดมานะคะจะเป็นในการลง dungeon และเลือกรอบที่จะรับรางวัลได้ค่ะ สามารถใช้ได้กับทั้ง dungeon ปกตินะคะ แล้วก็ dungeon ระดับยากเนาะ โดยจะต้องเป็นผู้เล่นที่เติมตัว Kafra Plus เท่านั้นนะคะ แล้วก็เลือกสิทธิพิเศษตัวนี้เลยค่ะ ล่างสุดเลย สามารถเลือกจำนวนเท่าการใช้จำนวนครั้งรางวัลของการเคลียร์ dungeon เนาะ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นหัวหน้าปาร์ตี้หรือมีสิทธิพิเศษทุกคนในปาร์ตี้นะคะ ก็สามารถลงได้ค่ะ ลงด้วยกันได้ แต่คนที่ไม่ได้มี Kafra Plus และเลือกสิทธิพิเศษตัวนี้นะคะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเลือกรอบรับรางวัลเนาะ แต่ถ้าเราเติม Kafra Plus และเลือกสิทธิพิเศษตัวนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหัวปาร์ตี้ก็สามารถเลือกรอบรับรางวัลได้ค่ะ เพราะมันจะขึ้นมาแบบนี้เลย สะดวกมากเลยนะคะ ประหยัดเวลามากอย่างตอนนี้เนาะปาร์ตี้เบิ้มก็หนีมาลง dungeon แมงวันได้แล้วค่ะ เพราะว่าในวันหนึ่งเนาะลงแค่รอบเดียวนะคะ และเลือกสิทธิพิเศษรับของรางวัลของ 3 รอบเอาเนาะตัวของรางวัลนะคะ จะขึ้นมาให้แบบนี้เลยเวลาเราลง dungeon เสร็จเนาะคะก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลที่เหมือนกับว่าเราลงมา 3 รอบอะนะคะ แต่ว่าในการพาตัวเลเวลน้อยลง dungeon เนี่ย ก็จะได้ตัวกล่อง Novice นะคะ แค่กล่องเดียวเท่านั้นนะ จะไม่สามารถแบบไปเลือกสิทธิพิเศษการรับของรางวัลของการลงดัน Novice อะไรพวกนี้ได้นะคะ จะได้แค่ทีละกล่องเหมือนเดิมนะ ถัดมานะคะจะเป็นอีเวนต์ life skill สุดมันค่ะ ตัวนี้นะคะ ช่วงเวลาอีเวนต์ก็คือวันที่ 26 นะคะ เดือน 9 นะ ตั้งแต่ตี 5ค่ะ ถึงวันที่ 3 เดือน 10 นะคะ เวลาตี 5ค่ะ ตัวนี้นะคะอีเวนต์ life skill เนี่ยจะมีการบวกโบนัสของตัว EXP Life Skill นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตกปลาเนาะขุดแร่ค่ะ เก็บเกี่ยวหลอมเนาะในช่วงเวลาอีเวนต์เนี่ยก็จะมีโบนัส EXP พิเศษมาให้ค่ะ อีกส่วนเนาะก็จะเป็นเรื่องของการทำ quest รายวันนะคะ เพื่อที่จะรับตัวสมุด buff ตัวนี้นะ พวกสมุด buff พวกนี้เนี่ย โดยสมุด buff เนาะก็จะบวกเลเวล life skill 2เวลนะคะ มี 2 เล่มค่ะ ก็จะมีในส่วนของตัว Tome of Harvest นะคะ ตัวนี้จะ buff เลเวล life skill ตกปลาขุดแร่และเก็บเกี่ยวค่ะ บวกขึ้นมาชั่วคราวนะคะ2เลเวล 12 ชั่วโมงค่ะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะคะ จะเป็น Tome of Crafting ค่ะ ตัวนี้นะคะจะ buff level life skill level หลอมนะคะ บวกขึ้นมา2เลเวลนะคะ ชั่วคราวเช่นกันนะคะ 12 ชั่วโมงค่ะ แต่ตัวสมุด buff เนี่ยมันไม่มีเวลาหมดอายุนะคะ ฉะนั้นถ้ายังไม่มี plan ทำอะไรเนี่ย เบิ้มก็แนะนำให้ทำ quest เนาะเก็บสะสม buff ไว้ก่อนค่ะ เพื่อในตอนที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็จะได้มีใช้ไว้เนาะเผื่อบางทีนะคะ เราต้องการการหลอมหรือเราต้องการการเก็บเกี่ยว ต้องการใช้เองแล้วไม่มีของอะไรเงี้ยเรายังสามารถกดสมุด buff เนาะแล้วเอาโอดินเอา stamina ที่เรามีนะคะ ไปเก็บเกี่ยวสิ่งที่เราต้องการแต่เลเวลไม่ถึงได้ค่ะ โดยระยะเวลากิจกรรมนะคะ ก็จะนับเป็น 7 วันนะคะ โดยในระยะเวลากิจกรรม 7 วันเนี่ยค่ะ แต่ละวันนะคะจะได้ทั้งตัวสมุด buff ของ Tome Harvest และ Tome of Crafting เนี่ยอย่างละ 4 เล่มต่อวันนะคะ ฉะนั้นระยะเวลากิจกรรม 7 วันเนี่ยจะได้ตัวสมุด buff หลอมนะคะ มาทั้งหมด 28 เล่ม แล้วก็สมุด buff พวกเก็บเกี่ยวขุดแร่อะไรพวกนี้นะคะ มาอีก 28 เล่มเช่นกัน ฉะนั้นถ้าเราวางแผนการใช้ดีๆเนี่ยตัวนี้จะมีประโยชน์มากค่ะ และอีเวนต์อีกตัวนะคะสำรวจ map จูโน่ค่ะ จะเป็นในส่วนของอีเวนต์การเผาโอดินเพื่อรับไอเทมนะคะ ระยะเวลาอีเวนต์ก็คือตั้งแต่วันที่ 26 นะคะ เดือนกันยายนค่ะ ถึงวันที่ 6 นะคะ เดือนตุลาคม ส่วนระยะเวลาการแลกนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 26 เดือนกันยายนนะคะ ถึงวันที่ 17 เดือนตุลาคมค่ะ โดยการเผาโอดินนะคะ ก็จะ drop ตัวไอเทมเครื่องส่งสัญญาณกับกล่องดำนะคะ ให้เรานะคะนำมาแลกในร้านเมคาได้เลยเนาะแลกไอเทมต่างๆ เพื่อพัฒนาตัวนะคะ และมีการแจกโอดินด้วยนะคะ Light of Odin ค่ะ ให้กดรับโอดินตรงนี้เลย จะได้วันละ 500 โอดินเลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นการสืบทอดอาวุธเงาค่ะ ตัวนี้นะคะ NPC จะอยู่ในบ้านกิลเนาะบริเวณหน้าเทพีอธิษฐานนะคะ ด้านขวาล่างนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องสำเร็จ quest อาวุธเงา ก็สามารถสืบทอดอาวุธเงาได้ค่ะ เพียงแต่ว่าต้องปลดล็อกอาชีพนั้นๆก่อนเนาะแล้วก็ต้องไปกดรับ quest อาวุธเงาด้วยนะคะ โดยตัวการสืบทอดนะคะ จะใช้เพชรชมพูเนี่ยเป็นหลักเลยค่ะ และก็วัสดุของอาวุธเงาเนี่ยจะรองลงมาเนาะปริมาณที่จะต้องใช้นะคะ ก็จะแปรผันจากราคาตลาดกลางนะคะ อารมณ์เดียวกับตัวบันทึกการต่อสู้เลย โดยตัววัสดุเพิ่มเติมเนี่ยจำนวนที่ต้องใช้ก็จะขึ้นอยู่กับราคาของวัสดุอาวุธเงาของอาชีพนั้นๆเนาะเนื่องจากว่าบางอาชีพเนี่ยอาวุธเงาเนี่ยจะมีราคาสูงกว่าเพื่อนเขาเลยก็เลยจะต้องมีการคำนวณที่แตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับราคาของวัสดุในตลาดกลางนะขนาดนั้นนะคะ โดยใครที่ย้ายอาวุธเงาที่เลเวลสูงสูงนะคะ ต้องใช้ฮอคลักต้องใช้ตัวเพชรชมพูเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเนาะอยากประหยัดนะคะ ก็สามารถทำได้โดยการไปเลือกซื้อ Shadow Essence นะคะ เพื่อลดการสืบทอดลง 90%ค่ะ ตัวนี้จะลดทั้งฮอคลักและเพชรชมพูอย่างที่บอกไปนะคะ ซึ่งราคาของตัว Shadow Essence เนี่ยก็ค่อนข้างแรงเลย แต่ว่าเบิ้มอยากจะให้มาคำนวณดูถึงความคุ้มค่าค่ะ ในราคาหมื่นนิดๆเนี่ยเนาะมันจะลดไปเยอะมากค่ะ ลดทั้งเพชรชมพู 90%แล้วก็ตัวฮอครักตัววัสดุอาวุธเงาเนี่ย 90% ด้วยนะคะ อย่างสมมุตินะคะ ถ้าเบิ้มจะต้องสืบทอดอาวุธเงาเลเวล 8 เนี่ย มูลค่าของคริสตัลหรือเพชรชมพูที่จะต้องใช้ในการสืบทอดเนี่ย อาจจะสูงถึง 20 ล้านเลยก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับไส้ในด้วยนะคะ แต่เบิ้มสมมุติขอสมมุติว่าเป็น 20 ล้านละกัน เป็น 20 ล้านเพชรชมพูหรือคริสตัลเนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าเราใช้ Shadow Essence เนี่ยเพื่อลดการสืบทอดลง 90% นะคะจำนวนนี้เนี่ยจำนวนคริสตัลที่จะต้องใช้มันจะลดไปเยอะมากค่ะ เหลือที่จะต้องใช้อยู่แค่ประมาณ 4 ล้านเอง ฉะนั้นคุ้มค่ะ คุ้มตั้งแต่ยังไม่นับ Horcrux แล้วนะคะ ส่วน Horcrux เนี่ยจากเดิมทีนะคะ 200 ชิ้น 300 ชิ้น 400 ชิ้นอย่างเงี้ยมันก็จะลดลงมา90%นะก็คือลดลงมา 90% ด้วยเช่นกันค่ะ ฉะนั้นยังไงก็คุ้มนะคะสำหรับคนที่จะต้องการสืบทอดอาวุธเงานะคะ เบิ้มก็แนะนำให้ใช้ Shadow Essence ค่ะ ในอาวุธเงาเลเวล 7 ขึ้นไปนะคะ ส่วนเลเวล 1-6 เนี่ย โดยส่วนมากนะคะ จะใช้ตัววัสดุอาวุธเงาไม่เยอะ แล้วก็ใช้เพชรชมพูไม่เยอะมากค่ะ ฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้คุ้มเท่าคนที่เขาอาวุธเงาเลเวลสูงๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ้มได้ข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนวัสดุอย่างเช่นพวก Horcrux พวกชิ้นส่วนอาวุธเงาอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ตัวคริสตัลที่จะต้องใช้สืบเงาแบบละเอียดเนี่ย เบิ้มก็จะเอามาแจ้งอีกทีนะคะ ส่วนถัดมาที่อัปเดตเข้ามานะคะ จะเป็นการย้าย Enchant ค่ะ การย้าย Enchant เนี่ยจะเป็นอย่างที่เราได้ลงคลิปไกด์ไว้ก่อนหน้านี้เลยนะคะ การย้ายนะคะจะสามารถย้ายข้ามเมืองได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านหลาย ๆ เมืองอีกเนาะทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการปลดล็อกค่าประทับใจระหว่างเมืองทางผ่านได้ค่ะ ซึ่งจะเหลือแค่ต้องปลดที่เมืองปลายทางเท่านั้นเนาะหากเลเวลนะคะ เกินเลเวล 10 เนาะแต่ว่าถ้าเลเวลไม่เกินเลเวล 10 นะคะ ก็ไม่ต้องปลดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเบิ้มจะทำตารางแบบละเอียดมาให้อีกทีนะคะ อันนี้ให้เครดิตคุณนิล่าด้วยเนาะในส่วนของตัวข้อมูลวัสดุที่จะต้องใช้นะคะ ถัดมานะคะของการอัปเดตเนี่ย ตัวนี้นะคะน่าสนใจมากๆค่ะ จะเป็นระบบ gameplay PVP นะคะ การต่อสู้ไร้ขีดจำกัดตัวนี้เนี่ยเนาะตัวนี้นะคะจะมีทั้งการ battle แบบ 2-2 3-3 และ 6-6 ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือตัว battle ตัวนี้นะคะ สามารถ battle กันข้ามเซิร์ฟได้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ เบิ้มสามารถจับปาร์ตี้ 3 คนเนี่ยที่อยู่ในเซิร์ฟคาริลนะคะ ไปเจอกับเซิร์ฟเนเมซิสที่จัดปาร์ตี้มา 3 คนก็ได้ค่ะ ฉะนั้นนะคะเราสามารถเล่นเกมแข่งกับเพื่อนที่อยู่ต่างเซิร์ฟได้นะคะ โดยตัวระบบ PVP Gameplay เนี่ยนะคะ จะมาพร้อมกับอีเวนท์ที่หน้าแฟนเพจได้โพสต์ไว้นะคะ 4 กิจกรรมด้วยกันค่ะที่มานะคะ กิจกรรมแรกนะคะ Infinite Showdown Challenge นะคะ วิธีร่วมก็คือจะต้องเข้าร่วมกันเล่นในโหมด PVP ใหม่ตัวนี้นะคะ ในแต่ละโหมดคือไม่ว่าจะเป็นโหมดสงครามนองเลือดเนาะแล้วก็โหมดฮีโร่ชิงธงนะคะ ต้องชนะนะในแต่ละแมตช์นะคะ 1 แมตช์ทุกวันทั้งหมด 7 วันเนาะ โดยนักผจญภัยทุกคนที่เข้าร่วมนะคะ ถ้าชนะในโหมดสงครามนองเลือดเนี่ย1เกมขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับแพ็คเลือก Refine เนาะ1แพ็คนะคะ แล้วก็ Stamina Potion 1 ขวดนะคะ ส่วนถ้าชนะในโหมดฮีโร่ชิงธงเนี่ย ก็จะได้รับแพ็คเลือกอาวุธเงานะคะ แล้วก็ตัว Stamina Potion อย่างละ 1 ค่ะ ส่วนตัวที่ 2 นะคะ จะเป็นการสร้างวิดีโอช็อตต่อสู้สุดเท่ในโหมด PVP ใหม่นะคะ การเข้าร่วมก็คือให้เรานะคะสร้างวิดีโอสั้นนะคะ ระหว่างเล่นโหมด PVP ใหม่เนี่ยความยาวสัก 5-60 วินาทีเนาะและโพสต์ลงกลุ่มทางการของ RagnarokXnextgeneration ตัวนี้นะคะ ให้โพสต์หมายเลข UID ของเรานะคะ พร้อมกับแคปชั่น #RxNewPVP ค่ะ รางวัลเนี่ยทีมงานจะคัดเลือกนะคะ 5 วิดีโอที่ดีนะ แล้วก็มีการกดไลค์จำนวนไลค์มากกว่า 50 ขึ้นไปนะคะ เพื่อรับการ์ดฟ้า Umbra Blue Card ค่ะส่วนกิจกรรมที่ 3 ของตัวโหมด PVP เนี่ยนะคะ จะเป็นการทักทายสวัสดีจูโน่กับนักผจญภัยบน Discord ค่ะ วิธีการเข้าร่วมก็คือให้นักผจญภัยนะคะ เข้าร่วมกลุ่ม Community ทางการบน Discord เนาะแล้วก็ไปยัง Channel Community Event ค่ะ จากนั้นคอมเมนต์สวัสดีจูโน่พร้อมกับหมายเลข UID ลงใต้โพสต์ของ Channel ที่กำหนดนะคะ คนที่เข้าร่วมทั้งหมดนะคะ จะได้รับ Shadow Equipment Basic Selection Pack ค่ะ ก็คือแพ็คเลือกอาวุธเงาเนาะแล้วก็ตัว Stamina Potion 1 ขวดค่ะส่วนกิจกรรมสุดท้ายของโหมด PVP Gameplay นะคะ พบปะชาวเมืองจูโน่บน Discord ค่ะ นักผจญภัยนะคะ ต้องเข้าร่วมกลุ่ม Community ทางการบน Discord นะคะ แล้วก็ไปยัง Channel Community Event เช่นเคยค่ะ จากนั้นโพสรูปภาพนะคะ ที่ถ่ายรูปกับ NPC หรือว่า Monster หรือฉากในจูโน่เนาะ พร้อมกับหมายเลข UID นะคะ ลงใต้โพสต์ของ Channel ที่กำหนดเนาะ รางวัลสำหรับคนที่เข้าร่วมนะคะ ก็จะได้ตัวแพ็คเลือกอาวุธเงานะคะ และ Stamina Potion 1 ขวดเช่นเคยค่ะ ระยะเวลากิจกรรมทั้งหมดเนาะเริ่มตั้งแต่ 26 กันยานะคะ ถึง 2 ตุลาคมค่ะ และถัดมาค่ะอีเวนต์ตลาดกลางนะคะ คืนกำไรตลาดกลางค่ะ ให้เราซื้อขายวันละ 200,000 คริสตัลนะคะ 7 วันนะ จะได้รับแพ็คเลือกฉายาพิเศษนะคะ โดยตัวอีเวนต์ตัวนี้นะคะ ที่จะต้องใช้วันละ 200,000 คริสตัล 7 วันเนี่ย จะตัดรอบวันของอีเวนต์เนาะทุกๆเที่ยงคืนนะคะ ไม่ใช่ตี 5นะ ต้องดูดีๆนะคะ ถ้าใครพลาดแล้วน่าเสียดายมากค่ะ โดยตัวแพ็คเลือกฉายาพิเศษตัวนี้นะคะ จะมีฉายา 3 ฉายาด้วยกันให้เราเลือกเนาะ ฉายาแรกค่ะ นักล่าไก่งวงนะคะ จะได้รับ P Damage Bonus นะคะ บวก 50 แล้วก็ M Damage Bonus 50 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนของรางวัลของตัวอีเวนต์ตลาดกลางซีซั่นแรกนะคะ ถัดมาค่ะตัว Master ย่างไก่นะคะ ตัวนี้นะคะจะได้ Strength Agi Wit Int Dex Luck นะคะ บวก All Stat นั่นเองนะคะ บวก All Stat ขึ้นมา 3 หน่วยเนาะ และถัดมาค่ะฉายาสุดท้ายนะคะ ก็คือฉายาใหม่ที่เข้ามาเนาะ ผู้เล่นชั้นดีค่ะ ตัวนี้นะคะจะบวก P Damage Bonus และ M Damage Bonus อย่างละ 50 หน่วยค่ะ ส่วนของการคืนโบนัสนะคะ การคืนเงินตลาดกลางจะมี 2 ตัวนะคะ ในอีเวนต์นี้เนาะ ตัวแรกจะเป็นการซื้อรับโบนัสคืนนะคะ มี limit การซื้อเนี่ยอยู่ที่ 5 ล้านคริสตัลเนาะ ได้โบนัสคืนสูงสุดถึง 400,000 คริสตัลเลยค่ะ คือจะรับเงินคืน 4% นะคะ แต่ว่าถ้ามี Kafra Plus เนี่ยจะได้เป็น 8% ค่ะ โดย Kafra Plus นะคะ จะต้องเลือกสิทธิพิเศษนะ เพิ่มยอดภาษีต่ำ 500,000 ในตลาดกลางนะคะส่วนตัวที่ 2 ค่ะ การขายรับภาษีคืนนะคะ มี limit การขายอยู่ที่ 3 ล้านคริสตัลค่ะ ส่วนของรางวัลของการซื้อขายในตลาดกลางเนี่ยถ้ามีมูลค่าซื้อขายรวมถึง 400,000 นะคะก็คือจะได้แพ็คเลือกอัปเกรดนะคะไป3แพ็คเนาะตัวของรางวัลตัวนี้จะมีหินอัปเกรดนะคะของเลเวลล่าสุดมาให้ด้วยนะหินรุ้งตัวนี้เนาะเมื่อถึง 900,000 นะคะก็จะได้รับแพ็คเลือก Enchant ค่ะ3แพ็คเนาะ Enchant สูงสุดในแพ็คตัวนี้นะคะก็คือ Enchant ของเมือง Glass Hem นะคะแล้วก็เมื่อถึง 1.6 ล้านนะคะก็จะได้รับแพ็คเลือก Refine ค่ะและถ้าถึง 2.4 ล้านนะคะ 2.4M เนี่ยเนาะก็จะได้รับแพ็คเลือกการฟ้าคอมมานโดค่ะ และตัว Big Event สุดท้ายค่ะที่มาพร้อมกับเมืองจูโน่ของเรานะคะจะเป็นอีเวนต์ของการเติมเงินเนาะตัวแรกนะคะคืนกำไรสุดปังค่ะเป็นอีเวนต์ของเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะคะระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 26 เดือนกันยายนนี้เนาะถึงวันที่ 15 เดือนตุลาคมตอนเที่ยงคืนเลยค่ะเติมเงิน 500 นะคะหรือว่า 5,000 เพชรเนาะผ่านร้านค้าทางการนะคะหรือในเกมก็จะได้เข้าร่วมอีเวนต์โดยอัตโนมัติค่ะรางวัลก็จะได้ตามภาพเลยเนาะซึ่งเพชรฟ้าที่จะได้โบนัสมาเพิ่มเติมจากอีเวนต์ก็คือเท่าตัวเลยนะคะ ฉะนั้นคุ้มมากเลยค่ะสำหรับคนที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะคะ พลาดไม่ได้เลย ถัดมาค่ะจะเป็นการเติมเพชรผ่านช่องทางที่กำหนดนะคะ ก็จะรับทันทีโบนัสคริสตัลเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอีเวนต์สำหรับเซิร์ฟใหม่นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 เดือนกันยายนนะคะ ถึงวันที่ 2 เดือนตุลาคมค่ะ เวลาเที่ยงคืนเนาะ ช่องทางที่เข้าร่วมนะคะ จะเป็นช่องทางการเติมเงินต่างๆเนาะ แต่ละประเทศก็จะมีช่องทางการเข้าร่วมไม่เหมือนกันนะคะ จะแตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคกันเนาะ ส่วนของไทยนะคะ ช่องทางการเติมเงินที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็คือช่องทางของ True Money ค่ะ โดยผู้เล่นจากเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะคะ ที่เติมเพชรเนี่ยจำนวนเท่าใดก็ได้ ที่ผ่านช่องทาง True Money นะคะ จะได้รับโบนัสเป็นคริสตัล 2% ค่ะ ไม่จำกัดจำนวนครั้งและยอดการเติมนะคะ 3 ค่ะ อีเวนต์ทุกเซิร์ฟเนาะ เติม diamond ผ่านช่องทางที่กำหนดนะคะ รับทันทีโบนัสคริสตัลนะคะ 8% ค่ะ อีเวนต์นะคะจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ 26 นะคะ เดือนกันยายนเนาะ ถึงวันที่ 26 เดือนตุลาคมเลยค่ะ ในไทยนะคะก็จะเป็น True Money เช่นเคยนะคะสำหรับช่องทางการเข้าร่วมเนาะอีเวนต์นี้นะคะ โดยเมื่อเติมเงินผ่านช่องทาง True Money นะคะ จะได้รับโบนัสคริสตัล 8% ค่ะ มีการจำกัดจำนวนครั้งของโบนัสนะคะ โดยจะรับโบนัสได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะในแต่ละ rate การเติมเงินเนาะ ก็คือแต่ละแพ็คนะคะ ถ้าอย่างสมมุติในเว็บไซต์หลักเนี่ยมีแพ็ค700,000 เพชรฟ้าขาย ถ้าเราซื้อตัวนั้นไปนะคะ เราก็จะซื้อแล้วก็รับโบนัสของตัวแพ็ค 700,000 เพชรฟ้าเนี่ยได้แค่หนเดียวเนาะ ถ้าเราไปซื้อซ้ำอีกรอบหนึ่งก็จะไม่ได้รับโบนัสในตัวแพ็ค 700,000 เพชรฟ้าตัวนั้นแล้วนะคะ ถ้าเติม rate เติมเงินเดียวกันซ้ำๆก็จะไม่ได้รับโบนัสทุกครั้งนะคะ จะได้เฉพาะของครั้งแรกเท่านั้นค่ะ โดยเซิร์ฟใหม่นะคะ อีเวนต์นี้จะทับซ้อนกับอีเวนต์ที่ 2 ได้เนาะ ก็คือเมื่อเติมเงิน rate ใด rate หนึ่งผ่านช่องทาง True Money นะคะ จะได้รับโบนัสครั้งแรก 10% ค่ะ แล้วก็ถ้าเติม rate เดิมซ้ำอีกก็จะได้รับโบนัสอยู่ที่ 2% ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการรับของขวัญเมื่อเติมเงินสะสมในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 26 กันยานะคะ ถึงวันที่ 2 ตุลาคมตอนเที่ยงคืนค่ะ โดยการเข้าร่วมอีเวนต์นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ เติมเงินผ่านช่องทางที่กำหนดในไทยก็จะเป็น True Money นะคะ จะได้รับรางวัลแพ็คต้อนรับผู้เล่นนะคะ เมื่อเติมเงินถึงจำนวน diamond ที่กำหนดเนาะวิธีการเติมก็คือเติม diamond นะคะถึง 15,000 เพชรเนาะจะได้รับแพ็คต้อนรับ 1 แพ็คค่ะ ตัวละครในเซิร์ฟใหม่เนี่ยสามารถรับแพ็คต้อนรับนี้ได้ถึง 100 แพ็คเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เติมเงินถึง 1,500,000 diamond นะคะ จะได้การันตีรับสัตว์ขี่มอเตอร์ไซค์ถาวรไปเลยค่ะ ฟรีๆ 1 คันเลยนะคะ มอเตอร์ไซค์ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์วิ่ง 6 นะคะ Ragnacycle เนาะซึ่งมอเตอร์ไซค์ที่ออกมาในตัว ROX เนี่ย 2 ปีนะคะ มีแค่ 2 คันนะ จะเป็น Ragnacycle นะคะ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์จาก Kingdom Pass เดือนแรกที่เกมเปิดเลยนะคะ แล้วก็ตัวมอเตอร์ไซค์จากอีเวนต์สลามที่ราคาแรงมากสีฟ้านะคะ ส่วนตัวสัตว์ขี่มอเตอร์ไซค์ที่ถ้าเติมเพชรฟ้าถึง 1,500,000 เพชรฟ้าเนี่ย ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์สีแดง Ragnacycle นะคะ มีของขวัญพิเศษสำหรับผู้ใช้เก่าที่เติมเงินซื้อของในเกมด้วยค่ะ หากตรวจพบว่าตัวละครนะคะเซิร์ฟอื่นภายใต้บัญชีเกมเดียวกันของผู้ใช้ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ย ซึ่งเคยเติมเงิน diamond มาแล้วนะคะ และก็เติมก่อนวันที่ 26 กันยายนด้วยเนาะ ถ้าตัวละครอื่นๆ ภายใต้บัญชีเดียวกันนะคะ มีจำนวน diamond สะสมมากกว่า 53,000 diamond ขึ้นไปนะคะ ผู้ใช้ดังกล่าวนะคะ สามารถรับรางวัลเพิ่มเติมได้หลังจากสิ้นสุดอีเวนต์เนาะ ก็คือถ้าสมมุตินะคะเบิ้มมี ID พระเนี่ยที่อยู่ในตัวเซิร์ฟเวอร์คาริวอยู่แล้วนะคะ แล้วเบิ้มใช้อีเมลเดียวกันเนี่ยนะคะ ไปสมัครของเซิร์ฟเวอร์ใหม่ มันก็จะนับเลยนะคะว่าเบิ้มเคยเติมเงินมาก่อนเท่าไหร่แล้วนะคะ ยอดเนี่ยค่ะ 53,000 diamond ขึ้นไปเนาะ ก็จะสามารถนะคะนำไปรับของรางวัลเพิ่มเติมได้ด้วย โดยอัตรานะคะเขาระบุไว้ว่าผู้ใช้เก่าที่เติมเงินนะคะ อาจได้รับแพ็คต้อนรับ 1 แพ็คในทุกๆการเติมเงิน 50,000 diamond ค่ะ แล้วก็ได้รับสูงสุดมากถึง 30 แพ็คเลยค่ะ โดยรางวัลนะคะจะถูกส่งผ่านจดหมายภายในเกมในวันถัดไปก่อนเวลาเที่ยงคืนค่ะ ส่วนของรางวัลที่จะสุ่มได้รับในแพ็คต้อนรับผู้เล่นเนี่ย ก็จะมีทั้งแพ็คเลือก Komodo Card นะคะ แพ็คเลือกกล่องสุ่มสัตว์เลี้ยงเนาะ แพ็คเลือกสัตว์ขี่ชั้นเลิศค่ะ แพ็คเลือกสัตว์ขี่ 30 วัน ฉายาผู้บุกเบิก Rainbow Paradise นะคะ Stamina Potion Odin Blessing นะคะ การัด diamond แพ็คเลือกกาชาปอง coin ขั้นสูงค่ะ แพ็คเลือกอัปเกรดนะคะ แพ็คเลือก Enchant และแพ็คเลือก Refine ค่ะ ถัดมานะคะ อีเวนต์ทั้งเซิร์ฟค่ะ จับรางวัลแต้มเติมเงินในช่องทางที่กำหนดนะคะอีเวนต์จะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 26 เดือนกันยาค่ะ ถึงวันที่ 26 เดือนตุลาคมนะคะ ในช่วงเวลาอีเวนต์เนี่ย เมื่อเติมเงินผ่านช่องทาง True Money นะคะ จะได้รับแต้มฟรีตามที่กำหนดเลย 1 แต้มนะคะ จะจับรางวัลได้ 1 ครั้งค่ะ แล้วก็จะรับคะแนนได้สูงสุดถึง 40,000 แต้มเลยเนาะ 1 ตัวละครค่ะ สามารถจับรางวัลได้สูงสุด 2,000 ครั้งต่อวันนะคะจำนวนครั้งจับรางวัลฟรีเนี่ยจะ refresh ทุกวันเวลาตี 2เนาะ ก็คือถ้าสมมุติเรามีแต้มอยู่ 10,000 แต้มนะคะ เราก็จะหมุนได้สูงสุด 2,000 แต้มต่อวันเท่านั้นเองนะ รางวัลที่ได้จากการสุ่มเนี่ยมีของรางวัลใหม่นะคะ เป็นแพ็กการ์ด The Floating Wonder ด้วยนะคะ เป็นรางวัลพรีเมียมชิ้นใหม่ในครั้งนี้นะคะ เมื่อเปิดใช้แล้วเนาะ ก็จะสุ่มได้รับแพ็คเลือก Juno Card หรือว่า Umbrella Card หรือว่าเหรียญกาชา coin นั่นเองค่ะ โดยตัวอีเวนต์จับรางวัลแต้มเติมเงินในช่องทางที่กำหนดนะคะ จะมีการสุ่มสะสมได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะคะ โดยสุ่มจับสะสม 30 ครั้งนะคะ จะได้รับ Polling Coin คูณ 3 เนาะ แล้วก็สุ่มจับสะสม 50 ครั้งค่ะ จะได้รับคริสตัลนะคะ 5,000 คริสตัลค่ะ และสุ่มจับสะสม 100 ครั้งนะคะ จะได้รับแพ็คเลือกอาวุธเงาขั้นสูงค่ะ สุ่มจับสะสม 500 ครั้งนะคะ จะได้รับแพ็คเลือก Enchant ขั้นสูงค่ะ และสุ่มจับสะสม 8,000 ครั้งนะคะ จะได้รับแพ็คเลือก Enchant ขั้นสูงคูณ 20 แพ็คเลยนะคะ ตัวนี้และสุ่มจับสะสม 10,000 ครั้งนะคะ จะได้รับแพ็คการ์ด The Floating Wonder ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแพ็คสุ่มการ์ดในเมืองจูโน่และอัมบาร่านั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งอีเวนต์นะคะ อีเวนต์สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ทีมต่อสู้แห่งอาณาจักรค่ะ ผ่านช่วงของการรับสมัครหัวหน้าทีมไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะสามารถไปสมัครเป็นสมาชิกทีมได้เลยนะคะ โดยมีคุณทีทิกเนี่ยเป็น Ambassador Event ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในหัวหน้าปาร์ตี้ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ ให้ทุกคนนะคะที่เล่นอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ Rainbow Paradise นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่เนี่ย สามารถนะคะเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับหัวหน้าปาร์ตี้ที่ได้รับการคัดเลือกจาก ROX ได้เลยค่ะ การเข้าร่วมปาร์ตี้เหล่านี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์โดยการที่ก็จะได้ของรางวัลด้วยนะ แล้วก็จะได้รับการติวการเล่นนะคะ ที่เข้มข้นจากหัวหน้าทีม หัวหน้าปาร์ตี้ในแต่ละปาร์ตี้ด้วยค่ะ การเข้าร่วมปาร์ตี้นะ ก็จะทำให้เรานะ ไม่ต้องเล่นอยู่คนเดียวตามลำพังในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะคะ ก็จะมีปาร์ตี้มี community ที่เข้มแข็งในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ด้วยค่ะ จะได้ไม่เหงากันเนาะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดอีเวนต์ของตัวทีมต่อสู้แห่งอาณาจักรเนี่ยเพิ่มเติมได้ในแฟนเพจ RagnarokXnextgeneration เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับตัวอัปเดตอีเวนต์ต่างๆนะคะ ที่มาในเมืองจูโน่เนาะขอบพระคุณทุกคนที่สนับสนุนติดตามรับชมพูดคุยให้กำลังใจกันมากเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่ะ จะเป็นการรีวิวของโหมด PVP Gameplay แบบหนักแน่นเลยค่ะ สนุกแน่นอนค่ะ รอรับชมกันได้เลยสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย